ได้วันนี้วันหยุดชดเชยวันพระใหญ่นะคะ
ครับ
ก็คือวันมาฆบูชา เมื่อ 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 เมื่อวันเสาร์เนี่ย วันมาฆบูชาหนิงก็ไปที่สนามหลวงมานะคะ โอ้บรรยากาศแบบคนเยอะมาก คนเยอะจริงๆนะคะ แล้วถึงแม้อากาศจะร้อนนะ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความตั้งใจของผู้คนเนี่ยลดน้อยไปเลยนะคะ คือเรียกว่าแถวนั้นเนี่ยปกติแล้วนะคะ ปกติแถวนั้นเนี่ยคนก็จะเยอะและคับคั่งด้วยนักท่องเที่ยวอยู่แล้วเพราะตรงนั้นน่ะเป็นจุดไฮ
ครับ
ไฮ ไฮไลท์แลนด์มาร์คของกรุงเทพมหานครมีวัดพระแก้ว
อืม
มีวัดโพ มี เอ่อ แถบนั้นนะสนามหลวงมีอะไรอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณนักท่องเที่ยวคือคึกคักอยู่แล้ว แล้วบวกกับพุทธศาสนิกชนที่ตั้งใจที่จะไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยก็ยิ่งทำให้ผู้คนเนืองแน่นคึกคักมากขึ้นไปอีกนะคะ นี่คือบรรยากาศ อันนี้ที่ท้องสนามหลวงแล้วจะมีการสร้าง เป็น เอ่อ มณฑปขึ้นมา เขาเรียกมณฑปไหมคะ เนี่ยค่ะ เพื่อที่จะประดิษฐานนะคะ
ครับๆใช่
ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็ให้คนที่ เอ่อ พุทธศาสนิกชนเนี่ยมา แล้วก็เวียนรอบ สามรอบอะค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการจัดเป็น เอ่อ กลุ่มๆเอาไว้นะคะ เพราะว่ากว่าที่แต่ละคนจะเดินครบสามรอบเนี่ย มันก็ มันก็จะใช้เวลา ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอย คอยจัดการให้ แล้วเขาก็จะมีแบบดอกไม้ให้นะคะ ให้ดอกไม้ให้บริการ ก็จะมีเต็นท์ คือเขาจะมีเต็นท์จัดการให้เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่ม เป็นกลุ่ม แล้วเขาก็จะปล่อยทีละกลุ่ม ทีละกลุ่มนะคะ ก็ค่อยๆไหลเวียนกันเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ใครจะไปนะคะ แนะนำ และช่วงนี้อากาศร้อนด้วย ใครจะไปแนะนำเตรียมตัวเองให้พร้อมนะคะ เอ่อ ข้าวปลาอาหารก็กินไปให้เรียบร้อย เตรียมน้ำนะ ยาดม ยาลม ยาหม่องพัด หรือจะมีร่มก็ได้นะคะ เพราะว่าอากาศร้อนแล้วก็หมวกด้วยนะคะ เอาจริงๆแล้วเขาก็มีบริการมีน้ำมีอะไรให้แหละ แต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อย เอ่อ สะดวกมากนะ เพราะพื้นที่มันกว้างนะคะ ก็เตรียม เตรียมเสบียงของตัวเองไปก็แล้วกันเพราะว่าเผื่อว่าคุณไปในช่วงที่คนเยอะๆเนี่ย
อืม
กว่าจะต่อคิวเข้าไปวันนั้นหนิงต่อคิวเข้าไปก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกัน กว่าที่จะได้เข้าไปถึงจุดที่เขาจะให้เวียนรอบอะนะคะ
ครับ
ซึ่ง เอ่อ ก็จะประดิษฐานอยู่ที่นี่ไปจนกระทั่งถึงวันที่สามมีนาคมนะคะ ก็ทางกระทรวงวัฒนธรรม ก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะ เข้าร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ อายุกว่า สองพันหกร้อย ปีนะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยค่ะ ที่กระทรวงวัฒนธรรม อัญเชิญจากอินเดียนะคะ มาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวที่ประเทศไทยนะคะ เพื่อที่จะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ เพราะเชื่อว่าผู้ที่ได้สักการะจะได้รับผลบุญอันยิ่งใหญ่ เป็นผู้รอบรู้ในเรื่องราวต่างๆ รู้แจ้งเห็นจริงในสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการกระทำการอันใหญ่โตก็จะพบแต่ความสำเร็จ อันนี้นายพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรม ก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะ เขาจะเปิดให้เข้าสักการะกันตอน เก้าโมงเช้าจนถึง สองทุ่ม ในพื้นที่กรุงเทพมหานครจะอยู่จนถึงวันที่ สาม มีนาคมนะคะ จากนั้นวันที่ สี่ มีนาคมค่ะ ก็จะอัญเชิญไปยังหอคำหลวงที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ หอคำหลวงอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะ แล้วก็จะเปิดให้เช่าสักการะกันจนถึงวันที่ แปด มีนาคม แล้วก็ เก้า มีนาคมก็จะอัญเชิญไปที่อุบลราชธานีค่ะ ไปที่วัดมหาวนารามนะคะ เปิดให้สักการะในวันที่ สิบถึงสิบสาม มีนาคม และวันรุ่งขึ้น สิบสี่ มีนาคมก็จะมีพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุไปยังวัดมหาธาตุวชิรมงคลจังหวัดกระบี่ค่ะ เพื่อให้พี่น้องในพื้นที่ของภาคใต้ได้สักการะกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เชิญชวน เอ่อ พุทธศาสนิกชนทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็วิธีการเดินทางเอาที่ดีที่สุดนะคะ ก็จะมีขสมก.ค่ะ ก็จะให้บริการใน สาม เส้นทางด้วยกันนะคะ รับส่งประชาชนฟรีตลอด เอ่อ การเข้าสักการะเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าผู้คนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ ท่านสามารถที่จะ เอ่อ เข้าได้ทั้งทางฝั่งศาลฎีกา แล้วก็ฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ รองรับประชาชนได้ฝั่งละ หนึ่งพัน คนค่ะ ก็จะมีบริหาร เอ่อ อาหาร มีน้ำดื่มบริการให้ตลอดทั้งวัน แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันก็พื้นที่มันก็ค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะ เอ่อ กว้างนิดนึง อาจจะไม่ ไม่สะดวก เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านก็ แต่ แต่จริงๆแล้วจะมีนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ พี่ก้องคุณผู้ชม จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยเดินมาถามว่ารับน้ำไหมคะ
ครับ
รับข้าว รับ ก็จะมีจิตอาสามาเนี่ย
อืม
ก็ ก็จะมีบริการอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าดูแลตัวเองได้ก็ ก็จะดีที่สุดเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยในการเดินทางนะคะ ท่านสามารถที่จะ เอ่อ ใครเอารถไป ก็สามารถที่จะไปจอดรถได้ที่ลานจอดรถของท้องสนามหลวง เมื่อวันเสาร์ จริงๆวันเสาร์หนิงเล่าให้ฟังรอบหนึ่งแล้ว แต่ว่าสื่อสารเผื่อใครไม่ได้ฟังวันเสาร์ก็แล้วกันนะคะ จริงๆตอนแรกอะหนิงเข้าใจว่าที่สนามหลวงคนคงจะเยอะมาก ก็เลยมองข้ามสนามหลวงไปไม่เอารถเข้าไปจอดในสนามหลวง ก็เอาไปจอดแถวราชนาวีสโมสรแถวอะไร ซึ่งมันเต็มค่ะ รถมันเต็ม ก็เลยลองเสี่ยงวนมาเข้าไปในสนามหลวง ปรากฏว่าในสนามหลวงเนี่ยพื้นที่จอดรถค่อนข้างกว้างทีเดียวนะคะ แล้วก็ แล้วก็พอคนเขาเวียน เวียนเสร็จอะ สักการะเสร็จเขาก็ไปอะค่ะ คือคนมันก็จะมีเข้ามีออก เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครจำเป็นจะต้องเอารถไปจริงๆ เพราะหลายครอบครัวนะ หลายครอบครัวพาแบบคุณ คุณตาคุณยาย คุณปู่คุณย่ามา
อืม
เพราะเหมือนกับนี่คือครั้งหนึ่งในชีวิตอะ
ครับ
ก็จะเอา
ครับ
เอาวีลแชร์มาเอาอะไรมา เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ลอง ลองวนเข้าไปจอดในสนามหลวงดูนะคะ แต่ว่ารถมันติดมากนะ รอบสนามหลวงน่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เวลาลองวางแผนดูกันละกันนะคะ หรือไม่อย่างนั้นถ้าเอาให้สะดวกที่สุดเนี่ย ขสมก.มีให้บริการนะคะ เอ่อ มี สาม จุดด้วยกันนะคะ ก็คือที่วงเวียนใหญ่อนุสาวรีย์ชัย แล้วก็ที่ท่าช้างนะคะ ก็ ก็ลองดูค่ะ
ครับ อ่า นี่ ๆ พอดีเห็นคอมเมนต์คุณแอร์สายนาทีบอกว่าแชร์ไปฟังไปนะคะ พอดีวันนี้มารับเสด็จในหลวงพระราชินีที่ท้องสนามหลวง พระองค์ท่านเสด็จ เก้าโมงเช้ามารอก่อนเดี๋ยวคนแน่น คุณแอร์นี่ก็จะเป็นแฟนประจำของเราคนหนึ่งนะ แล้วก็จะเห็นทุกครั้งเลยเวลาในหลวงเสด็จเนี่ยก็จะไปเฝ้ารับเสด็จกับ เอ่อ กลุ่มเพื่อนๆกันนะครับ นิดนึงก่อนจะไปข่าวต่อไปเนี่ยนะครับ มีคำแนะนำว่า เอ่อ ท่านที่ดูทาง YouTube นะ ช่วยกันคอมเมนต์เยอะๆ นี่มีคนแนะนำมา เพราะว่า YouTube เนี่ยชอบคอมเมนต์ นะ แล้วเขาจะประเมินเป็นคะแนนเหมือนกับเรื่องของ แล้วมันจะมีผลต่อเรื่องโฆษณาเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็ทักทายกันด้วย แล้วก็คอมเมนต์จากข่าวจากอะไรก็ได้นะครับ